เคยไหมคะ ตื่นเช้ามา นึกว่ามีน้องหมาโกลเด้นมันนอนตายอยู่ที่พื้นข้างเตียง แต่พอก้มดูดีๆ อ๋อ เปล่าค่ะ นั่นมันผมของฉันเอง ยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่คลับ คนอวดหนังหัวค่ะ คือตอนท้องเนี่ย โลกมันสวยงามเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ใช่ไหมคะ ผมหนา เงางามสะบัดทีนึกว่าหลุดออกมาจากโฆษณาแชมพู แต่พอคลอดปุ๊บ อ้าว จักรวาลแกล้งเราเฉยเลย สระผมทีไร นึกว่าทำพิธีถอนของในห้องน้ำ ผมหลุดออกมาเป็นกระจุก จนนึกว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นกอลลัมในเบบี้พิงค์ วันนี้เราจะมาแฉความจริงกันค่ะว่า ร่างกายเรามันพัง หรือมันแค่ขี้เกียจ มาฟังคำตอบแบบวิชาการที่จะทำให้คุณแม่เข้าใจกลไกสุดแสบของร่างกายตัวเองกันค่ะ part ที่ หนึ่ง วงจรชีวิตผม หรือตารางเวรที่พังทลาย ก่อนจะไปด่าฮอร์โมน มาดูวงจรชีวิตผมกันก่อนค่ะ ผมคนเราเนี่ยมันมีตารางงานของมันนะคะ แบ่งเป็น สาม กะหลักค่ะ กะแรก Anagen หรือช่วงรุ่งเรือง เป็นช่วงที่ผมตั้งใจทำงานมากค่ะ งอกเอาเอายาวขึ้นทุกวัน กะนี้ยาวนานหลายปี กะที่ สอง Catagen หรือช่วงขอลาพัก รากผมจะเริ่มหดตัว เตรียมปิดจ็อบ และกะสุดท้าย Telogen หรือช่วงลาออก ผมจะหยุดโตแล้วก็นั่งรอเวลาหลุดร่วง เพื่อให้ผมใหม่ขึ้นมาแทน ในภาวะมนุษย์ปกติ ผมจะอยู่ในกะสุดท้ายนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่พอเราเป็นมนุษย์แม่ อีตารางเวรพวกนี้ล่ะค่ะ ที่มันรวนยิ่งกว่าตารางนอนของลูกเราซะอีก part ที่ สอง เอสโตรเจน มิตรทรยศ จำได้ไหมคะตอนท้อง ทำไมผมเราถึงสวยจนเพื่อนทัก นั่นเป็นเพราะเอสโตรเจนค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้ตอนท้องมันจะสูงปรี๊ด มันทำตัวเหมือนฟิลเตอร์ ไอ จี ให้รากผมเราค่ะ มันไปสั่งให้ผมทุกเส้น ห้ามลาออก ห้ามร่วง จงทำงานต่อไป ผมที่ควรจะร่วงตามอายุขัย ก็เลยโดนแช่แข็งให้อยู่บนหัวเราต่อไปเรื่อยๆ เราก็เลยรู้สึกว่า โห ผมหนาสุขภาพดีจัง แต่นี่ล่ะค่ะ คือกับดักค่ะ เพราะมันไม่ใช่ผมใหม่ที่งอกเพิ่มนะคะ แต่มันคือผมเก่าที่ค้างชำระค่ะ มันรอกระทืบซ้ำเราตอนหลังคลอดทีเดียว part ที่ สาม จุดจบสายปั่น เมื่อรกหายไป พอลูกคลอดปุ๊บ รกที่เป็นโรงงานผลิตความสวยหายไปทันที ระดับเอสโตรเจนลดฮวบลงไป ยิ่งกว่าหุ้นตกอีกค่ะ ทีนี้ล่ะค่ะ เส้นผมมหาศาลที่เคยถูกสั่งให้ห้ามร่วงมาตลอด เก้า เดือน พอหัวหน้าอย่างเอสโตรเจนลาออกปุ๊บ พวกนางก็พร้อมใจกันลาออกตามทันทีค่ะ นี่คือสภาวะที่เรียกว่า Telogen Effluvium มันไม่ใช่การร่วงธรรมดานะคะ เป็นมันคือการประท้วงหยุดงานพร้อมกันทั้งเกาะ ผมตั้งแต่นิ้วก้อยยันนิ้วโป้งที่ควรจะร่วงทีละนิด ดันมานัดร่วงพร้อมกันในวันเดียว ใจไม่ดีเลยใช่ไหมคะคุณแม่ part ที่ สี่ ระยะทำใจ สาม เดือน ทำไมเพิ่งมาเป็นตอนนี้ คุณแม่หลายคนทักมาบ่นว่า คลอดมาจะ สาม เดือนละ เพิ่งจะมาร่วงตอนนี้ หรือฉันเป็นโรคร้าย ใจเย็นๆค่ะคุณแม่ ร่างกายเราไม่ได้เป็นโรคร้ายค่ะ แต่มันแค่ทำงานช้านิดนึง เพราะตามธรรมชาติหลังจากผมได้รับคำสั่งให้ลาออก มันต้องใช้เวลาเก็บโต๊ะเก็บของประมาณ เก้าสิบ วัน หรือ สาม เดือนค่ะ แล้วหลุดออกมา ดังนั้นไอ้ที่ร่วงกราวตอนเดือนที่ สาม เนี่ย มันคือผลลัพธ์ของการปิดสวิตช์ตั้งแต่ที่คุณแม่คลอดแล้วค่ะ มันเป็นการ delay ของธรรมชาติ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ part ที่ ห้า ร่างกายขี้งกและความเครียดที่เป็นตัวแถม แล้วทำไมบางคนร่วงหนักจนเห็นหนังหัว นอกจากฮอร์โมนแล้ว ร่างกายเรามันเป็นพวกขี้งกค่ะ ในช่วงที่คุณแม่อดนอน ต้องตื่นมารบกับเจ้าก้อนน้อยตอนตีสอง ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อคอร์ติซอลออกมา ซึ่งอีตัวนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นตัวเร่งให้ผมรีบลาออกไวกว่าเดิมอีก แถมร่างกายเรายังจัดลำดับความสำคัญแบบเลือดเย็นมากนะคะ มันจะคิดว่า ตอนนี้น้ำนมสำคัญที่สุด หัวใจสำคัญที่สุด ปอดสำคัญที่สุด ส่วนผมเหรอ ไร้สาระ ไม่ต้องไปจ่ายสารอาหารให้มัน ตัดงบไปเลย ผมเราก็เลยขาดทั้งโปรตีน ขาดทั้งธาตุเหล็ก จนกลายเป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ น่าสงสารเขานะคะ สุดท้ายนี้อย่าเพิ่งไปโกนหัวประชดชีวิตนะคะ ข่าวดีทางวิชาการยืนยันว่า รากผมคุณแม่ไม่ได้ตายค่ะ พวกนางแค่พักร้อน พอผ่านไปสัก หกถึงสิบสอง เดือน เมื่อพายุมรสุมฮอร์โมนสงบลง ผมใหม่จะเริ่มงอกขึ้นมาค่ะ แต่เตรียมใจไว้เลยนะคะ ช่วงนั้นคุณแม่จะมีทรงผมเม่นค่ะ เพราะผมใหม่มันจะชี้ฟู เดโดขึ้นมาตามไรผม ที่เราเรียกว่า baby hair นั่นแหละค่ะ คือเหรียญกล้าหาญของคุณแม่ ดังนั้นสู้ต่อไปค่ะคุณแม่ กินโปรตีนเยอะๆ กินธาตุเหล็กตามหมอสั่ง แล้วมองกระจกบอกตัวเองว่า ผมร่วงคือเรื่องธรรมชาติ แต่ความฉลาดและสปิริตของแม่นั้นของจริง เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทีมหนังหัวบางทุกคนนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ